ไอเนบูล่า มันจะพลาดอีกนานปะ เริ่มฉุนแล้วนะ
ไม่มีอ่ะ
พี่เลือกเลนผิดไม่เป็นไร
อ๋อมันให้ติ๊กสามตัว Hyper V Window นะ อ่า ให้ อันนี้ติ๊ก แล้วก็ อันนี้แต่ Hyper V กูไม่มีอ่ะ
น่าต้องไปในไบออดป่ะครับลุง
เล่นใหม่
ติ๊กออก
เออพี่แค่ไปเดินอีกเลนหนึ่งเท่านั้นแหละจบ แล้วใครไม่กดวะทีมกูอะ
พี่ตีเชื่อหน่อยพี่ พี่ตี
เล่นแล้วเธอพี่เล่นมาแล้ว
โอ้
พี่ต้องเลนไหนแชท
Your team is banning.
พี่ต้องเลนไหนเลนทองนี่หรอ
Your team is banning.
เฮ้ย ได้แล้วเนี่ย
เออไอ้เหี้ยน่ะเทพนิกามึงแบนมาเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยตัวเลื้อนเลย กูบอกให้ แบนตัวนี้ไป
มีโปรแกรมอะไรแนะนำไหม เอาโปรแกรมอะไรดีแนะนำ
มาวินติดสินบน
บูแตก
Please pick a hero.
10 บาท ไม่ไหวก็เปลี่ยนเซตใหม่ครับพี่ตี
กู
ครับผม ได้ครับ
แต่อย่าเผลอเปลี่ยน
บูแตก
ตัวเองออกนะ
Enemy is picking.
โง่สัตว์สัตว์โง่บะลมเลยอย่างที่กูพูดไว้เป๊ะ
บูแตก แต่บูแตก
พอเจอคนฝีมือมันกระจอกกว่ากระปอมหลังบ้านกูเล่นอีก
Hope will find a way,
ไอ นี่เหมาะกับ ดูด นมเล่นบนเตียงคนเดียว
even when all is forlorn.
พ่อมึงอะไอ้ควาย
Team is picking.
แต่บูแตกบูแตก
ปัญญาอ่อน
เอาพี่ไปด่าพ่อเขาทำไมอะพี่
เอาพ่อมึงไปแล้วเธอ ไอ้พวกนี้แรงมันน้อยเนี่ยมันเล่นมันจะไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงเอามียะมาทำไมอีกอะ
เอา สรุปอันไหนดีเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้โน้ต
ไอตีโปรแกรมอะไรที่ดีกว่าไอโปรแกรมอะไรที่ดีใกล้ๆ LD
ไม่รู้บูสแต็กไง
อ่ะบู แท็ก
The enemy is picking.
นะผมโหลดแล้วนะบูแท็ก
ทีมกูมันจะไหวไหมเนี่ยแรงมันน้อยกันหมดเลยเนี่ยโอ้ ต่อไปนะครับถ้าตานี้มันแพ้นะ ขอ แรงเท่า
Your team is picking.
กันหรือแรงสูงกว่าแค่นั้นครับ ใครที่แรงยังต่ำอยู่มึงไปทำให้ตัวเองแรงไอ้นี่ก่อน
พี่ตีไม่ยอมเชิญเว้ย
คนละโปรแกรมเลยแต่ละคน
เธอ กูบอกหมดแล้วไงเธอว่ากูกดไปแล้วไอ้สัส
อันนี้เหรอ
The enemy is picking.
มีคนแนะนำมาสองคนก็ลองดูอะโหลดแม่งคู่ไปเลยเฮีย
ขามปูจู้ครับสิ่งที่คุณบอกอ่ะพี่เอสเขาหาไม่เจอครับมันเลยเป็นปัญหาอยู่เขาเลยใช้ไม่ได้ เข้าใจไหม มันใช้ไม่ได้ครับ
คืออะไรพี่ตีงงครับ
พี่โหลดทรัพยากรหรือภาพโคตรดินน้ำมันแล้วทำไมพี่ชอบเล่นดินน้ำมัน
นะบูแท็กน่าจะดีอยู่นะบูแท็ก ภาพดูสวยดี
กดสโลว์ทีกูก็กดได้สโลว์ทีอ่ะเดี๋ยวกูกดให้ดู มันจะเป็นอะไรอ่ะ
ขอลองไอ้นี้ก่อน
มึงจะเป็นอะไรอ่ะ
มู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 
กูจะให้เวทีของคน
ปรับแต่สีฟ้ามันสวยดีว่ะชอบสีฟ้า เดี๋ยวในเครื่องกูมีโปรแกรม
พี่ใจเย็นพี่อย่าไปทำเขาพี่ทำเขาทำผมด้วย
เฮ้ย มันโหลดจะเสร็จแล้วเนี่ย 94% เนี่ย กูปล่อยโหลดทิ้งไว้เนี่ย แชท โอ้โปรแกรมนี้มันดูโง่จังอ่ะ
ดูว่าจริงให้ดูนะเดี๋ยวว่าจริงให้ดู
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
วัยรุ่นใช้โอเค
Hellfire enlivens Higanbana.
กูก็เป็น วัยรุ่นสินะ
You don't need to reach the pinnacle to bloom,
จริงครับน้องมันเหมือนเล่นเกมมันไม่เป็นแล้วมันแบบปากมันดีอะ
Hanabi.
โอ้ยดีอันนี้ดีว่ะภาพสวยดีอ่ะไอ้เหี้ยกดอะไรไปเนี่ย เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดูดี MLBB
เอาไอ้เหี้ยมีสองตัวไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะ
ฟังโก้หัวควย
เดี๋ยวนะ เออ เอาเป็นภาษาโอ้ยเหี้ยเรื่องเยอะจากไอสัตว์กดปิดแป้งไปเลยไอ้เหี้ย บูแตกแหละแจ๋วสุดแล้ว
โดนฮุกได้ไงวะเพื่อน เราจะมา
ไอ้เหี้ยโปรแกรมเหี้ยอะไรเนี่ยเต็มเครื่องกูไปหมดเลย
เจ๋งเว้ยตัวนี้เจ๋งว่ะไอ้นี่เลือกตัวเป็นนะเว้ย ไอ้น้องเนี่ยเลือกตัวเป็นนะ
อ๋อ Mobile Legends อ๋อ
แต่ตาหน้าพี่ตีอวยอย่างงี้ตาไปต่อมันก็เล่นแทงยาวดีอย่างเงี้ย
ไม่ skill มันบังเป็นไงเหมือนเออร์เชคเกอร์อะ
เหมือนผมเลย
นะ
ดึงกูดิเอาดึงกูดิ ดึงกูดิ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  ไอ้เหี้ย ดึงกูทีวะ อะไรเอาเฮ้ยโดนกูโดนกูโดน
Request backup. Just let
เกือบโดนนะเกือบโดนนะ
อ่าเนี่ย
โซลากาอีลาวาโกลาโตนะถ้ากูร้องเพลงนี้เมื่อไหร่อ่ะตัวกูเก่งเมื่อนั้นเอาจริงๆโซลาโตนาอีลาอีเตโซลากาอีลาวา
อือหือ
อื
โกโนอิ
อื้อหือ
ม
โกโนอิกาโลโซนาโกโนื
อ
ว้า
ม
อิโกโนอิ
ไหนเนี่ยโอ้โห
อืม
โกโลโซนา
ว้าวุ่นเลยฟะโอ้โห
ตร
อื
กลิ่น
ตรตร
ม อ
อื้อหือื
ม
ตรตร
กลิ่นตื้อหรือกลิ่นแต่เนี่ย
ตรตรต
อื
อือหือ
รต
ม
ตรีดี
อ
อือหือื
ม
ตูดูดูตูดูดูตูดีตูดูตูดูดู
หื
อะไรอะไรควายเจอดิกูเจอจุกดิกูดึงเอาเยอะดิเอา
อ
ติดสินบน
เยอะดิ
10 บาท
เอา
เล่น MLBB แล้วคนดูบูมจัดสงสัยไม่เคยเห็นบัฟฟาโล่เล่นเกมกัน
เฮ้ยเอาดิ โอ้น้อง เอาดิเอาดิน้องเอาดิโอ้น้องไม่เอาอ่ะ
Fixated on winning. Not anymore.
เอาดิวิ่งมาดิเอาดิดึงกูดิฮุกกูดิฮุกกูดิ ไอ้เหี้ยฮุกกูดิ ฮุกกูดิโง่
เอาพี่ไปด่าเขาทำไมอ่ะ
เอามึงด้วยคนไหมล่ะไอ้เหี้ยถ้าดุจะด่าแต่มึงแล้วไอ้สัตว์มันเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงก็ไอ้นี่แต่น้องไปตี
จริงครับลุงโอ้โห
พี่จะเอาด้วยคนไหมล่ะ
เอะอะ มาดิสัตว์มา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 มึงมามามา
มาดิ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 
ไอ้เหี้ย
มาดิ
ไอ้สัตว์เย็ดแม่
มาดิมามา
ไอ้เหี้ยนี่ตามหาลูกปืนตลอดนะไอ้สัตว์
I
ถามหา
remember my enemies.
ไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเห็นนะ
พี่ตีนี่นะโดนลุงไอ้เนี่ยลุงเอาไอ้เนี่ยเอาลูกปืนเคาะอ่ะ
เอาอย่าอันน่ะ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 
เอา
กูยังไม่ได้ฆ่าหรอกไอ้เหี้ยมึงไปฆ่าเลนอื่นปะ ไอ้เหี้ยสองตัวเหี้ยนี่แม่งหนีเก่งยิบหาย
First blood. An enemy has been slain.
เธออันนี้คืออะไรวะมันจะส่งเมลมา คืออะไรวะอันเนี้ย
เฮ้ยมัน3ตัวแล้วนะ3 ตัวนะ 3ตัวนะ
อันไหนครับลุง
เนี่ยเมลเนี่ยมันอะไรเลข33คือเหี้ยอะไรวะ
อ๋อลุงต้องไปดูในโทรศัพท์ครับแล้วมันจะมีให้กดเลขตามเลขที่ขึ้นจอของลุงครับ
โอ้ชิบหายละ โอ้โหชิบหายแล้ว
โทรศัพท์ครับลุง ในเมลเข้าไปในเมลครับลุง
เฮ้ยเอ็งไม่กันให้พี่หน่อยวะ
มันจะเด้งเข้าให้เลยครับ
เออสวยน้องสวยทำดีทำดีสวยน้องสวยสวยทีเดียวทีเดียวโอ้โหไอ้เหี้ยทีเดียวไม่กล้าเข้าละเออ
I will not succumb to nightmares.
กลัวอะไร
ดูยุ่งยากของวะ
The moon is my best companion.
เอาแม่งนี่
อ่ะกูไอ้นี่ละเมลมันจะเข้ามาใช่ไหม
มึง
ครับลุง
พี่วิชิตจองแม่บ้าน
ขึ้นไหมครับ
อ๋อ
เผ่าปะโอติดสินบน10
ขึ้นละ
บาท ตีครับ
ครับ
วันไหนหยุดพี่จะชวนน้องมานอนรีสอร์ทพี่หน่อยอยู่เชียงใหม่
ไป
อยากให้น้องมารีวิว
ได้ครับ
คือมานอนกับพี่นะ ใครหลับก่อนเป็นเมีย
พ่อมึงอะพี่พิชิต
โอเค
ไอ้เหี้ย
ละ เฮ้ยรีเบิร์ทีวี
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิกลัวอะไร กูตาย ว่ามึงกลัวไอ้เชี่ยมึงเป็นแทงมึงจะกลัวทำไมวะ
เอาเขาผิดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
มึงต้องฆ่ามัน เฮ้ยเล่นกลัวแรงสูงกว่านี้ไม่ได้นะน้องแรงจะได้เท่านี้นะ เล่นเกมนี้กลัวไปไอ้เธอเลยอ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยน้องมึงฟังไอ้ดินี่มึงคุยกับซานิสแรงวันอยู่นะเว้ย
เฮ้ยอย่ากลัวดิเล่นน่ะ
ซานิสอ่ะ
อันนี้น่าจะไม่แหลกละ
จังหวะเข้าทำมันมีอ่ะต้องเข้า
An enemy has been slain.
เอาดิ มาต่อเลย มา มา ไอ้เหี้ยทีม ไม่ผ่านนะเซตนี้ไม่ผ่าน
ผ่าน
เล่นไม่เข้มเลย
แล้วมันต้องตั้งค่าอะไรไหมเนี่ยแชทหรือว่ามันตั้งมาให้อยู่แล้ว
บอกให้เล่นไม่เข้มเลยเล่นไม่เข้มเลย ไม่กล้าคือใจไม่กล้าใจโลเลอ่ะทีมใจโลเลอ่ะ นึกว่าพิเศษ
โอ้ยอยากทำกระเป๋า
อ๋อเนี่ย Account
เอาเลยเอาเลยเปิดเลยนี่ไม่ตายโง่
เดี๋ยวผมถามเขาก่อนว่ามันต้องเป็น Account อันไหน
เอาป้อมเลย
โอ้ยอยากทำกระเป๋า เต๋
ดันต่อดันต่อดันยาวมันตายสามน้องเฮ้ยดูดิ
Your team destroyed a turret. Surrender.
พี่ตีเขาแบกจริงไหมวะเนี่ย งงอะเนี่ย
เฮ้ยอย่าสั่งดิเฮ้ยอย่าสั่งดิ
Fixated on winning.
เขาบอกว่าเลือกเป็น VK Account ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเอานี่ดิ
ใช่เหรอไอสัตว์
ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ครับ
เฮ้ย มึงปั่นกูไม่ดิเฮีย
มันปั่นครับลุงมันปั่นลุงครับ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนั่นเลย โอ้ เว้ย เข้มๆหน่อยดิน้องเข้มๆหน่อยทีมาโหล
Dazzling, but dangerous.
มาไป ถอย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 เราคนน้อยกว่า
เธอมันให้กูทำอะไรอ่ะติ๊กอะไรอ่ะแช
ครับ
ท
Like two parallel lines.
งงอ่ะอันเนี้ย
อันไหนครับลุง
<laughs> เนี่ยไอ้รูปช้างกับรูปอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะพอดีเลย
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเฮ้ยถอยมายังไม่ถึงเวลามันอยู่กันครบ
ข้าง ล่างมันจะมีรูปให้ลุงติ๊กตามอยู่ครับลุง
อ๋อโอเค
อันนั้นนะครับ ติ๊กเลือก3อันครับ
ไอ้ทีมมาดิมึงก็โอ้มึงทำเกมหน่อยดิน้องเฮ้ยให้พี่สั่งเดียวเลยป่ะ
อ๋อโอเค
You
ทำเกมหน่อย
Now I
ใครเป็นโลมอ่ะดันเล่นเล่นฉีกซ้ายฉีกขวาหน่อยหาตัวเลยพี่พร้อมเข้า มึงให้กูเปิดเหรอเนี่ยกูเป็น
กดนานนะ
Lusting for power makes them weak.
มาค่ายที่ตัวล่างกูมา
The show.
จบ มามึงเปิดเลยมึงเข้าเลยมันมีแค่นี้มันไม่เหลือคนละ เอาเลยมึงเปิดเลย ไม่มีตัวนี่ตัวล้วงแล้วเหลือตัวเดียวตัวล้วงแล้วไปเลยไปเลยหลังเข้ากูหลังเข้ากูเห็นเปล่า หลังเข้ากูเห็นเปล่า เล่นอึดอัดอ่ะกูทำเกมไม่ได้อ่ะ พี่ทำเกมไม่ได้พี่อึดอัดอ่ะ
Best companion.
เอาง่าย
Your team destroyed a turret.
ใครมันทำพี่ตีเป็นอย่างงี้วะ
ๆเอาเลยไปเปิดบนเลยไปเปิดบนเลยมาดิมาดิเอาบนเลย
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
มา
ผมพูดตรงพี่ตีขาดน้องรักอย่างผมไป คนแบกอะ
ใส่รหัสผิดปะเนี่ย
ไป เอาต่อเลย คลิปมา
Just let go!
มันมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเอาดิเอากลางดิ
Killing spree!
ตีกลางตีกลาง ว่า ตีป้อมตีป้อมมาตีป้อมแทงป้อมพี่หน่อย ไม่ได้นะ
Destroy the turret!
ไปบนบนดันบนดันบน
Burn and bloom.
ทำไมแอปมูมู login ไม่ได้วะเนี่ย
เห็นเหมือนกันเหรอ
ลุงเป็นไหมครับลุงเพราะผมเป็นเหมือนกันครับ
เอามึงโหลดไอ้นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่ผม
ไปเอาคองมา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 เอาคองน้องชาย
ใช่เป็นของลุงครับ มัน เหมือนว่า network มันมีปัญหาทุกอย่างครับ
เออ ใช่ไหมเป็นเหมือนกันใช่ไหม
เอาคองมาเอาคอง
ใช่ครับลุงใช่ครับ
มาเอาคองมาเอาคอง เฮ้ยน้องฟังดู stream พี่ด้วยดิเฮ้ยคนที่อยู่ในทีมพี่มึงดู stream พี่ด้วยดิทีมทำอะไรกันน่ะ ศาสตร์
แล้วมาเป็นที่อะไรเวลานี้วะ
An ally has slain Lord.
เนี่ย ควยมึงแต่ละคนแม่งส่งแอปมาให้กูแล้วมีปัญหาด้วยนะเนี่ยใช่ไหมเชื่อ
แต่ผมขึ้นแบบเดียวของ
network มีปัญหา
ล่าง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 
แต่ ผมขึ้นแบบเดียว
โอ
เยอะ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 
้ยเฮีย
BlueStacks ลุงเข้าได้ไหมครับ
กำลังเนี่ยกำลังลองกูเข้า
ไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่
โอ้แชทไอ้เฮีย อะไรของเองวะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยมันหนีรอดทุกรอบเลย
แม่ง
ตอนนี้ตาย
ป่วยให้กูแบบว่าทำอะไรก็ไม่รู้
ดันยาดันยาดันยาตาย
ชื่อเกมมันชื่ออะไรนะแชท
โหดว่ะ
โมบาย
พี่ตีโหดว่ะ
ตาย
โมบายแบงแบง โมบายเลเจนด์ เนี่ย แบงแบงเหรอมันคือแบงแบงเหรอ
ตาย
โมบายเลเจนด์แบงแบงใช่ไหม
วู้
ใช่แหละ
ไอ้เหี้ย
เปิดกูต้องกดเข้าอันนี้ใหม่
พี่ตีแบกเกินพี่โอ้โหใจเย็นพี่เหลืองหมดแล้ว
ไหวปะ
เหนื่อยกับแชทว่ะ
ไหวปะ